พ่อครับพอจำได้ไหมในวันที่ผมยังเป็นเด็ก กับรถคันเล็กคันโปรดนั้น สุขใจอยู่บนถนนที่มีในจินตนาการ แค่ไขลานและให้วิ่งไป จนวันที่เห็นเพื่อนมีคันใหม่ เป็นรถที่วิ่งไกล และเร็วกว่าพ่อจำได้ไหมผมทำไงวันนั้นเพื่อของที่ผมปรารถนาผมร้องผมงอแงจนกว่าพ่อตามใจมันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน ก็รู้พอทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ ผ่านมาก็เริ่มสงสัยว่าตัวกับใจนี่โตเกินวัยหรือเปล่า นี่คือเงาหรือใจมันใหญ่ไป พ่อครับก็ว่าความรักนั้นมาเติมเต็มที่ว่างในใจ อยากรู้มีขายที่ไหนหรือเปล่า ก็เมื่อได้เห็นเพื่อนเขารักกัน นั้นผมควรจะ ยินดีให้แต่ว่าปัญหาเพราะว่าเธอคนนั้นผมรักของผมอยู่มากมายและผมต้องทำยังไงให้เขาทิ้งกัน มันต้องใช้น้ำตาแค่ไหนต้องร้องไห้กี่ครั้ง ให้เขาและเธอทิ้งความรักและเลิกรา ให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่า ต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ ที่เคยบอกว่าให้รักใครไป สุดท้ายจะได้เหมือนกันครับคืนมาโอ้ แต่เอาจริงๆเหมือนมันมีราคา บางทีใจก็ไม่มีความหมายทุ่มเทเท่าไรจะไม่ยอมขายและผมต้องทำยังไงพอช่วยผมที บอกได้ไหม ว่า